โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาตาม อย่าลืมผ่านเราก็จะมาทำตามสัญญากันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าผมเลเวลตันเมื่อไหร่ผมก็จะมาสอนฟาร์มกันนั่นเองนะครับนะ โอเคแล้วก็อยู่ไกลแบบที่มีชื่อว่า Master Pirate กันนั่นเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจแล้วว่าผมเนี่ยอาจจะจำชื่อ map ไม่ค่อยได้เพราะว่าผมก็เล่นหลาย map เหมือนกันนะครับนะ ก็สมองก็จะรวนๆหน่อยนะ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปดูร้าน Ion Shop มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy แล้วก็มีบริการรับฟาร์มสำหรับไอ้พวกขี้เกียจฟาร์มอะนะ แล้วก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของเกาะแรกก็ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่ทำไมคลิปนี้มันเสียงดังกว่าปกติ เพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวนะ ก็ อยู่บ้านคนเดียวอะครับ คือที่บ้านก็ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปล่อยเขาไปเถอะนะ แล้วก็อยู่คนเดียวชิวๆนะ ก็ไม่มีใครด่านะตะโกนบุกเบิกไปก็ไม่มีใครว่านะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของเกาะแรกนะครับ ก็เกาะแรกเนี่ยก็จะต้อง ซึ่งเกาะแรกเนี่ยก็ อันนี้ก็เป็นด้านของเกาะแรกนะครับ ก็เกาะแรกเนี่ยก็ต้องฟาร์มตั้งแต่เลเวล1นะครับ จนถึงเลเวล35นะครับ ซึ่ง quest เลเวล1เนี่ย ก็อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ นี่ ออกศูนย์เหรอ <laughs> ออกเกมต้นที่ศูนย์เหรอ เอาใหม่0เวลจนถึง35นะครับ อันนี้ก็เป็น quest เลเวล0นะครับนะ quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไปก็จะเป็น quest ตรงนี้เลยนะครับ ก็ใช้เลเวลที่10นะครับ ไม่บินไม่ได้ผมแสงเดี๋ยว เอาไปแสงบินไม่ได้อะแสง bug เยี่ยมเกมดีนะ โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเลเวล10นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลเวล25นะครับนะฟาร์มเกาะนี้จนถึงเลเวล35นะครับ แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปก็เป็นทางด้าน แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปก็เป็นทางด้านของมารินฟอร์ดนะครับนะซึ่งเกาะมารินฟอร์ดก็อยู่ข้างๆเลยนะครับนี่ เอาเฮ้ย บินติดต้นไม้เฉย วู้ โอเค ซึ่งเกาะมารินฟอร์ดก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายของเกาะแรกนะครับนะ ไปกันเลย โอเคแล้วก็มาถึงเกาะกันแล้วนะครับ แล้วก็เลเวล35บวกนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้ save spawn นะครับนี่เอาไว้เป็นจุดเกิดนะ ตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้รับ quest นะครับนะ1 quest นะ ส่วน quest ต่อไปนะครับ ก็อยู่ทางด้านบนนะครับ ไหนวะนี่ อันนี้ก็เป็น quest เลเวล50นะครับ เราต้องฟาร์มเกาะนี้จนถึงเลเวล60 60เท่าไหร่วะ60เท่าไหร่ไม่รู้แต่60ไม่แน่นะฮะจำไม่ได้เดี๋ยวให้คนตัดต่อมาขึ้นให้แล้วกันนะครับนะจำไม่ได้เหมือนกันว่า60เท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็มีบอลให้ตีนะครับนะนั่นมันทำอะไรมาแล้วอ๋อ กำลังช่วยกันฟาร์มอยู่นะช่างก็เถอะโอเค ตรงนี้ก็จะมีจุดสุ่มผลด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับนี่ ก็จะเป็นจุดสุ่มผลนะครับ ก็ใช้ตังค์ 250,000 เพชร1 gem นะครับ ตามนี้นะโอเคเกาะต่อไปนะครับ ก็เป็นทางเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับนะอยู่ตรงด้านขวาของเกาะนะครับ มีผ่านเกาะแรกไปเลยนะ โอเคนะครับ ซึ่งเกาะบาร์กี้เนี่ยก็อยู่ตรงฝั่งนั้นเลยนะครับ นี่ไป โอ้ยแสงมันบักเลยวะ แสงจะบักกันหน่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นทางด้านของเกาะบาร์กี้โอเค65เองนะครับนะ ก็เลเวล65ขึ้นไปนะครับนะ ก็ฟาร์มตรงนี้นะฟาร์มตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เลเวล65จนถึงเลเวล100 105หรือเปล่ากูไม่รู้อีกแล้วนะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ แล้วผมเกิดมา ผมเกิดปุ๊บ ผมก็ไปเกิดที่เกาะสกายไปเพราะว่าผมเลเวลอยู่ที่480 กว่าๆนะ ก็เลยต้องไปเกิดที่เกาะสกายไปผมก็เลยไม่ค่อยรู้เกาะ เก่าๆที่เขารีเมคนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านที่ไว้รับเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ quest แรก อันนี้ที่ spawn นะครับ ส่วนอันนี้ quest แรกนะครับนี่65ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น90นะครับ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงเลเวล105นะครับ โอเค แล้วก็ไปเกาะต่อไป ซึ่งเกาะไปก็เป็นเกาะของ เรียกว่าเกาะเยติแล้วกันนะครับ ซึ่งเกาะเยติก็ ตรงฝั่งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นปะ คือถ้าใครไม่ทันก็สามารถกอคลิปได้นะครับ เพราะว่าผมได้แสงก็ จะไวหน่อยนะ โอเคคราวนี้ก็เป็นด้านเกาะเยตินะครับ เลเวล105นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ save spawn นะครับ นี่นะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น quest นะครับ105นะครับ ตรงนี้ก็เป็น quest เยติก็130นะครับ ซึ่งเยติก็จะเป็นประมาณเลยครับ ซึ่งก็ แม่งแสงเป็นนีออนเลย โอเค แล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล เท่าไหร่วะ นั่นแหละคือคำตอบนะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่กูรู้เกาะนะครับ โอเค เกาะต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเกาะมิฮอกนั่นเองนะครับ ซึ่งเกาะมิฮอกก็จะอยู่ทางด้านของหลังเกาะ หิมะด้านซ้ายนะครับ นี่สังเกตนี่ก็เจอเกาะหิมะตรงนู้นนะ หิมะที่อะไรไอ้สัตว์เกาะมิฮอกนะครับ ก็เห็นหรือเปล่าวะ ไม่น่าเห็นหรอกมั้ง แต่ว่าก็ตรงไป นี่ครับทุกคนก็เกาะแรกนั้นนะครับนี่เกาะแรกที่อะไรเกาะซ้ายตรงนั้นนะครับไม่ก็นั่นก็เป็นเกาะเบฮอกนะครับ เกาะนี้เลเวลอยู่ที่150นะครับ หรือเปล่า อีกแล้วกูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะมั่วมา <laughs> แต่รู้เกาะแต่ไม่รู้เวลนะไม่โคตรเหี้ยเลยรู้เกาะแต่ไม่รู้เวลต้องทำอะไรกูเนี่ย เอาเฮ้ย skill bug เฮ้ย เอาเฮ้ย เกมดีอ่ะ เอาล่ะตอนนี้ก็เป็นเกาะมิฮอกนะครับก็เลเวล150ที่บอกไปนะครับก็สามารถรับ quest ได้นะครับมอนธรรมดาแล้วก็บอสข้างในนะครับซึ่งบอสโยรุก็ หน้า drop โยรุจิ๋ววันนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ก็เป็นโยรุจิ๋ววันนี้ น่าจะใช่นะ ย้ำว่าน่าจะนะโอเคเกาะต่อไปนะครับก็เราต้องฟาร์มเกาะนี้จนตั้งแต่เลเวล150จนถึงเลเวล200นะครับซึ่งเลเวล200เนี่ยเราก็ต้องไปที่เกาะเลซายนะครับซึ่งเกาะเลซายก็อยู่ข้างๆเกาะมิฮอกเลยนะครับ นี่นะ ไป เอาเฮ้ยกูเลยแหละ <laughs> เชื่อกูเลยแหละ ไม่กูเลยเกาะอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางเกาะทะเลทรายนะครับก็เลเวลที่200บวกนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นบอกไม่รู้อาจจะ bug ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมจำได้นะโอเคก็จุด save นะครับ ส่วน quest ก็ ตรงไหนวะ <laughs> quest ตรงไหนอ๋อนี่ไงเลเวลอันนี้ไม่ใช่ไอ้เหี้ย อันนี้นี่ เลเวล200บวกนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เลเวล250นะครับตรงนี้ก็น่าจะ300หรือเปล่า ไม่275นะครับ <laughs> โอเคเกาะต่อไปต้องฟาร์ม เกาะนี้ตั้งแต่เลเวล200จนถึงประมาณ300 300 300แหละไอ้มันไม่ได้หรอก300แหละนั่นน่าแค่300เป๊ะๆแหละหรือเปล่าวะ ก็จะเป็นทางด้านของเกาะอาลองนะครับเกาะอาลองก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ไอ้เกาะมานะครับเกาะอาลองก็ต้องเฉียงซ้ายมาสัก ตรงนี้มั้งน่าจะแถวนี้แหละ น่าจะประมาณแถวนี้แหละเนาะ อะไรจะ ทำไมกูชอบเป็นเลยเกาะวะแม่งไอ้เลยเกาะอีกแล้วเอาเว้ยไม่เลยเกาะจมน้ำแล้ว เอาเว้ยตกน้ำโอ้ โอ้ตกน้ำโอ้ อุ้ยเหี้ยเกือบตาย <laughs> โอเคตรงนี้ก็เป็นทางด้านของเกาะอาลองนะครับก็เลเวลที่300เองนะครับนะ แล้วเราก็ต้องฟาร์มตรงนี้ จนถึงเลเวล400เท่าไหร่ไม่รู้อีกแล้วนะฮะกูแทบแล้วกูจะมาสอน อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ว่าเกาะมันรีเมคใหม่ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่า เกาะนี้ต้องไปทางนี้หรือเกาะนี้ต้องเลือกข้อนี้ผมจำไม่ได้นะครับคือก็ที่บอกไว้ว่าอยู่ดีผมก็ที่บอกไว้ว่าผมก็อยู่ดีผมก็ไปเกิดเกาะกลายเป็นแบบงงๆเหมือนกันนะครับนะโอเค ซึ่งเราฟาร์มเกาะนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ ประมาณสักเวล400บวกๆแล้วกันพวกนี้ดีกว่านะก็ไปฟาร์มที่เกาะสกายเปรียนะครับนะ แล้วกูจะกระดกลิ้นทำไมเนี่ย <laughs> โอเคก็เกาะสกายเปียก็อยู่ตรงนู้นเลยครับนี่ นี่นะไปเลย เอาเฮ้ยกดไม่ติด เอาว่าตอนนี้ก็เป็นทางด้านของเกาะของสกายเปียนะครับอันนี้เป็นจุด set spawn นะครับอันนี้ก็เป็นจุดรับ quest นะครับนะเลเวล450นะครับโอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยจนถึงเลเวล400เหลือเฮีย525นะครับนะพอเราฟาร์มถึง525เนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มข้างบนตรงนี้ต่อนะครับ เลเวลประมาณ600กว่าๆนะครับ เดี๋ยว นี่ดิ อ้าวโหติดโอ้ นี่อะไรเนี่ย บินออกก็ได้วะแม่งงอนแล้วเอาเฮ้ยพวกมันตีเหรอ <laughs> ดันบินติดที่ไหนโอเค เอ้ยคนฟาร์มอยู่เราจะไม่รบกวนเขาแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ก็เป็น เอ้<coughs> ยนั่นนี่ดิตอนนี้ก็เป็น575นะครับต่อไปก็เป็น quest อยู่ที่600 605 635นะครับ ต่อไปก็เป็น quest บอสนะครับซึ่ง quest บอสก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับนี่ ไป นี่นะ quest บอสจะใช้อยู่ที่เลเวล675นะครับแล้วเราก็ฟาร์มเกาะนี้จนเลเวลตันเลยนะครับใช่ครับฟาร์มเกาะนี้จนเลเวลตันเลยนะครับ จนเลเวลตันเลยนะครับไม่ไหวกูแล้วเหี้ยกูตายแล้ว เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน